ครับวันนี้ก็จะมาอธิบายถึงตอนสุดท้ายก็คือตอนที่สี่นะครับก็คือลดน้ำหนักด้วยทฤษฎีใหม่นะครับ ครับ จากงานวิจัยทางการแพทย์เนี่ยเราพบข้อมูลซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นการปฏิวัติวงการแพทย์พอสมควรนะครับซึ่งปัจจุบันนี้วงการแพทย์พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวว่าทำไมอ้วนเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับทีนี้ผมขออธิบายนิดนึงนะครับว่าเราจะต้องเข้าใจกระบวนการ กินอาหารและการย่อยอาหารนะครับการรับประทานอาหารเราเนี่ยเกิดขึ้นจากเรารับประทานอาหารทางช่องปากใช่ไหมครับจากนั้นมาเมื่อเราเคี้ยวเนี่ย อาหารเราจะคลุกเคล้ากับน้ำลายซึ่งจะมี น้ำย่อยชนิดหนึ่งคืออะไมเลสตั้งต้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเคี้ยวข้าวหรือเคี้ยวแป้งไปนานๆเนี่ยเราจะพบว่าจะเกิดรสหวานเกิดขึ้นเนื่องจากว่าจะมีการย่อยเกิดขึ้นในช่องปากนะครับจากนั้นมาอาหารก็จะเคลื่อนผ่านหลอดอาหารเข้าไปนะครับแป๊บเดียวนะครับเรากลืนอาหารประมาณยี่สิบ สี่สิบเซนติเมตรกึ๊บกึ๊บแป๊บเดียวถึงกระเพาะอาหารแล้วนะครับกระเพาะอาหารก็จะคลุกเคล้ากับน้ำย่อยที่อยู่ในกระเพาะอาหารนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกรดเพื่อย่อยเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นน้ำย่อยในกระเพาะเนี่ยจะเป็นน้ำย่อยเนื้อฉะนั้นเมื่อเมื่อย่อยเนื้อเสร็จปุ๊บจากนั้นมาก็จะเคลื่อนไปยังลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับทีนี้ตรงนี้นะครับที่จะเป็นน้ำย่อยจากตับอ่อน จากน้ำดีอะไรก็จะมาปนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเปลี่ยนจากกรดเป็นด่างนะครับก็คือจะเปลี่ยนจากย่อยเนื้อกลายเป็นย่อยไขมัน นะครับทีนี้เมื่อย่อยไขมันเสร็จนะครับอาหารก็จะส่งลงไปและพร้อมที่จะดูดซึมที่ลำไส้เล็กส่วนปลายจากนั้นมาก็ก็จะเข้าไปยังลำไส้ใหญ่นะครับ ไส้ติ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับสมมติว่าเราเอามือ ทาบเราตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นไส้ติ่งเวลาเราปวดไส้ติ่งอยู่ตรงนี้นะครับเราเอามือเท้าสะเอวแล้วก็เอาใช้ปลายนิ้วกลางเราจี้ลงไปตรงนี้ก็จะเป็นไส้ติ่งนะครับอาหารก็จะเป็นกอไก่เลยนะครับก็คือผ่านลำไส้ใหญ่ขึ้นมาตรงบริเวณชายโครงขวามาที่ตับจากนั้นมาเขาก็จะขวางนะครับมายังชายโครงซ้ายบริเวณที่ม้ามนะครับจากนั้นมาก็จะขวางลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็โค้งๆเป็นตัว เอส ขับถ่ายออกทางอุจจาระก็คือบริเวณนี้นะครับ ให้เห็นนะครับทีนี้ความลับของความอ้วนอยู่ที่ไหนนะครับออตอนที่เราหิวนั้นนะครับกระเพาะอาหารเนี่ยจะเป็นตัวส่งสัญญาณบอกว่าไม่มีอะไรแล้วนะอยู่ในท้องใช่ไหมครับเขาก็จะส่งฮอร์โมนความหิวไปที่สมองทำให้เราหิวแล้วเราอยากกินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสัญชาตธรรมชาติว่า เป็นธรรมชาติว่าร่างกายเราต้องการอาหารก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองโดยที่คนสั่งสมองคือกระเพาะนะครับ กระเพาะไปสั่งสมองให้รู้สึกหิวเราก็ต้องเดินไปหาอาหารกินปรุงอาหารทานใช่ไหมครับเมื่อเราทานอาหารเสร็จนะครับ ก็จะมีการย่อยตั้งแต่ในช่องปากในกระเพาะและลำไส้เล็กส่วนต้นโดยที่มีการทำงานของตับอ่อนใช่ไหมครับเมื่ออาหารย่อยเสร็จปุ๊บอาหารก็จะถูกย่อยเป็นโมเลกุลเล็กๆเช่นโปรตีนก็เป็นกรดอะมิโนไขมันก็เป็นกรดไขมันนะครับแป้งก็จะกลายมาเป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับเสร็จแล้วก็จะมาบริเวณนี้นะครับคือลำไส้เล็กส่วนปลายนะครับลำไส้เล็กส่วนปลายก็จะดูดซึมอาหารแล้วก็ส่งกากอาหารไปยังลำไส้ใหญ่แล้วก็ขับถ่ายออกไปใช่ไหมครับตรงนี้แหละครับที่นักวิทยาศาสตร์สนใจมากก็คือบริเวณลำไส้เล็กส่วนปลายนะครับลำไส้เล็กส่วนปลายนั้นนะครับ เมื่ออาหารถึงลำไส้เล็กส่วนปลายเนี่ยแสดงว่า วัตถุประสงค์ของการกินนั้นได้ สำเร็จแล้วนะครับก็คือว่าอาหารได้ถูกรับประทานถูกย่อยแล้วก็ถูกดูดซึมเพราะฉะนั้นลำไส้เล็กส่วนปลายจะต้องทำหน้าที่อยู่สองอย่างนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือเขาจะต้องส่งสัญญาณไปแจ้งสมองว่าอาหารถึงแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องหิวก็ได้ใช่ไหมครับคือให้รู้สึกอิ่มนะครับอันที่สองนะครับ เขาจะต้องส่งสัญญาณไปยังตับอ่อนนะครับเพราะว่าตับอ่อนเนี่ย จะเป็นตัวผลิตน้ำย่อยกับอินซูลินซึ่งจะเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะต้องส่งสารไปบำรุงไม่ให้ตับอ่อนเสื่อมสลายใช่ไหมครับแล้วก็ร่างกายก็นำอาหารนั้นไปเผาผลาญนะครับนี่คือกระบวนการธรรมชาติในการควบคุมน้ำหนักโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเราพบว่า ในคน ปกติกับคนอ้วนนะครับในคนปกติกับคนอ้วนนั้นกลไกตรงนี้เรียกว่ากลไกปกติในการควบคุม ความอ้วนหรือควบคุมน้ำหนักนั้น เมื่อเทียบกับคนปกติกับ คนอ้วนนะครับเราให้กินอาหารด้วยกันแล้วจากนั้นก็ไปวัดที่ระดับเลือดว่าลำไส้เล็กส่วนปลายทำงานหรือไม่ทำงาน เราพบอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าคนไข้ที่น้ำหนักตัวเกินนั้นระบบตรงนี้จะทำงานลดประสิทธิภาพลง นะครับก็คือลำไส้เล็กส่วนปลายเมื่อได้รับอาหารแล้วกลับไม่สามารถทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปยังสมองให้ลดการกินหรือไม่ส่งสัญญาณไปซ่อมตับอ่อนนะครับคือลำไส้เล็กส่วนปลายนั้นจะลดการทำงานลงนะครับทีนี้อันที่สองเลยนะครับว่านอกจากนั้นนะครับก็คือ เราพบว่าไอ้ เทียบคนอ้วนด้วยกัน คนอ้วนคนอ้วนจะมีสามกลุ่มครับคืออ้วนไม่เป็นเบาหวานคืออ้วนธรรมดาซึ่งกลุ่มนี้จะทำงานลดลงเมื่อเทียบกับคนปกติอันที่สองคือคนอ้วนที่กำลังเป็นเบาหวานคือตรวจเลือดแล้วมีค่าต่างๆเป็นปกติแต่ว่ายังไม่สูงจนถึงว่าเป็นเบาหวานและกลุ่มที่สามก็คืออ้วนแล้วก็เป็นเบาหวานนะครับเทียบสามกลุ่มนี้ด้วยการให้กินอาหารจากนั้นมาก็วัดการทำงานของลำไส้เล็กส่วนปลายนะครับ อย่างเดิมนะครับก็คือคนอ้วนธรรมดานั้นเมื่อเทียบกับคนปกติการทำงานจะลดลงทีนี้คนอ้วนที่กำลังเป็นเบาหวานหรือคนอ้วนที่เป็นเบาหวานแล้วระบบนี้ไม่ทำงานเลยครับคือหยุดการทำงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นเบาหวานและก็อ้วนเวลาคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งกินยาก็ได้ให้คุณไปคุมอาหาร นะครับถ้าเราไปคุมอาหารนะครับโดยที่ระบบนี้ไม่ทำงานเข้าใจไหมครับถึงจะหยุดเท่าไหร่แต่ร่างกายก็ไม่สามารถที่จะไปเผาผลาญได้ เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จบอกให้ไปออกกำลังกายก็ได้เฉพาะกล้ามเนื้อแต่ไขมันสีน้ำตาลก็ไม่เผาผลาญอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าระบบนี้มันไม่ทำงานซึ่งระบบนี้เป็นระบบใหญ่ที่สุดก็คือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อระบบนี้ผิดการทำงานหรือเสียการทำงานผิดปกตินั้นการลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารด้วยการออกกำลังกายนั้นจึงจะเกิดภาวะที่เรียกว่าโยโย่ พอหยุดทำก็จะกลับมาอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลักการที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรเราจึงจะกระตุ้นให้ระบบนี้ทำงานได้นะครับตรงลำไส้นะครับถ้าเราส่องกล้องเข้าไปอย่างเช่นเข้าไปทางลำไส้นะครับเราจะพบว่าที่ลำไส้นั้นนะครับจะมีเมือก เคลือบคลุมอยู่เป็นเป็นลื่นๆนะครับจริงๆทางเดินอาหารตั้งแต่ช่องปาก หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับจะมีเมือกคุมอยู่ตลอดเวลาถ้าเราใช้ลิ้นเรา เลียที่ฟันเรานะครับเราจะมันจะลื่นๆใช่ไหมครับซึ่งนี้ถ้าหากว่าเมือกนี่สะอาดฟันเราก็จะสะอาดใช่ไหมครับแต่ถ้าปล่อยให้คราบจุลินทรีย์เกาะนะครับหรือว่าเป็น คราบหินปูนเกาะก็จะทำให้ฟันผุคือจะมีการทำลายเข้าไปในเนื้อฟันได้เช่นเดียวกันนะครับลำไส้เล็กเราซึ่งควรจะมีเมือกที่ปกติอยู่เนี่ยนะครับแต่ถ้าหากว่าถ้าเราส่องเข้าไปปุ๊บนะครับเกิดมีเมือกหนาๆคุมทำให้ลำไส้บวมหรือว่าทำให้เกิดการอักเสบของผนังลำไส้เป็นเมือกที่สกปรกเคลือบอยู่เป็นเมือกที่หนาในลำไส้ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่ทำให้ ลำไส้เล็กส่วนปลายทำงานไม่ได้เนื่องจากมันมีเมือกตกค้างอยู่ในลำไส้นะครับ การที่มีเมือกตกค้างในลำไส้เกิดจากอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเราพบว่าการรับประทานอาหารที่ไม่สมดุลเช่นสมมุติว่าเราทานอาหารที่เป็นเนื้อเป็นของทอดของปิ้งย่างมากเกินไปทานผักผลไม้หรือกลุ่มอาหารเส้นใยน้อยลงเนี่ย จะมีการเกิดคราบจุลินทรีย์ขึ้นในบริเวณลำไส้ เป็นเมือกทำให้ลำไส้นั้นทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับเมื่อเมือกทำงานไม่ได้ระบบอัตโนมัติที่จะควบคุมความอ้วนก็จะเสียไปนะครับและสุดท้ายเมื่อเป็นไปนานๆตับอ่อนก็ไม่มีตัวไปบำรุงเลี้ยงก็จะเสื่อมสภาพลงและกลายเป็นโรคเบาหวานนะครับโชคดีนะครับซึ่งงานวิจัยล่าสุดอย่างเช่นที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยลุนในประเทศสวีเดนและก็หลายๆแห่งนี้ได้ค้นพบว่าในการที่จะกำจัดเมือกส่วนนี้ออกจากร่างกายนั้นได้นั้นเราสามารถใช้สารสกัดจากพืชใบเขียวนะครับผมขออนุญาตแสดงให้เห็นนิดนึงนะครับเช่น ใบใบพืชสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ สารสกัดจะมีสีเขียวๆเมื่อเรารับประทานเข้าไปจะทำให้อุจจาระเรามีสีเขียวได้นะครับอันที่สองนะครับคือตรงแกนของข้าวโพดนะครับเมื่อเราสกัดปุ๊บมันจะกลายเป็นสารเรียกว่าเป็นปรีไบโอติกนะครับสารสกัดจากซังข้าวโพดนะครับซึ่งเมื่อให้อาสาสมัครเนี่ยรับประทานสารสกัดจากพืชใบเขียวหรือจากซังข้าวโพดเข้าไปในร่างกายจากนั้นมาก็วัดระดับการทำงานของลำไส้เล็กส่วนปลายเช่นการวัดค่าเปปไทด์ วาย วาย หรือว่าเปปไทด์ จี แอล พี วัน นะครับเราพบว่าจะสามารถที่จะรื้อฟื้นให้ลำไส้เล็กส่วนปลายนั้นกลับมาทำงานเป็นปกติได้รวมทั้งเพิ่มปริมาณของ เชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นมิตรนะครับเช่นจุลินทรีย์โปรไบโอติกต่างๆได้ถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักตามทฤษฎีใหม่นั้นนะครับนอกจากเราจะควบคุมอาหารตามหลักทฤษฎีเดิมการออกกำลังกายตามหลักทฤษฎีเดิมแล้วนะครับเรายังพบว่าวิธีใหม่ก็คือการใช้สารสกัดจากธรรมชาติก็คือสารสกัดจากพืชใบเขียวและก็สารสกัดจากซังข้าวโพดจุดประสงค์นั้นนะครับก็คือเพื่อมาปรับสภาพเมือกที่ปกคลุมอยู่ผิวลำไส้เล็กส่วนปลายนะครับให้กลายเป็นเมือกที่มี เป็นเป็นเมือกที่ดีต่อสุขภาพนะครับและสุดท้ายก็สามารถที่จะกระตุ้นให้ลำไส้เล็กส่วนปลายเรามาทำงานได้ตามปกติเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็คือมีระบบเผาผลาญพลังงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นระบบอัตโนมัติในการควบคุมน้ำหนักตัวนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นการลดน้ำหนักทฤษฎีใหม่ซึ่งในปีใหม่นี้นะครับก็อยากจะนำมาเสนอกับ ผู้ที่สนใจนะครับว่าได้หันมาดูแลสุขภาพตัวคุณเองและก็บุคคลที่คุณรักนะครับเพื่อว่าในภายภาคหน้านั้นเราจะหลีกเลี่ยงคำว่าเสียใจครับ